โดย Mobile Suit Gundam ภาคแรกได้เริ่มต้นฉายในปี 1979 โดยในปัจจุบันนะผมมันก็มีอายุเกือบครึ่งศตวรรษแล้ว มันนั้นได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่อาจมองข้ามในวัฒนธรรม ซึ่งนอกจากผลงาน gunpla อันยอดเยี่ยมนะครับผมซึ่งเป็นสินค้าในดวงใจของใครหลายคน และยังได้รับความนิยมตราบจนถึงทุกวันนี้ และไม่พอแค่นั้นนะผมอนิเมะนั้นก็ได้แสดงถึงการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสงครามผ่านมุมมองของมนุษยธรรม ความเร่าร้อนของตัวเอกที่เปลี่ยนไปด้วยความยุติธรรม ความโรแมนติกท่ามกลางอวกาศ ซึ่งในรอบ 40 กว่าปีที่ผ่านมานะผมโลกทัศน์ของกันดั้มนั้นได้ทำการสร้างความทรงจำไว้มากมายต่อคนหลาย generation แต่ในมหากาพย์อันยิ่งใหญ่นี้นั้น ก็ได้มีโศกนาฏกรรมที่ถูกซ่อนไว้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย และมันนั้นค่อยๆถูกบิดเบือนและถูกฝังกลบไปตามกาลเวลา ใช่แล้วครับผมสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือภาพยนตร์คนแสดงเรื่องแรกของกันดั้มอย่าง G-Saviour ที่เป็นการร่วมผลิตโดยญี่ปุ่นและทางแคนาดา ออกฉายเมื่อปี 2000 เป็นผลงานที่ทางบันไดและทางซันไลท์นะผมแทบจะไม่อยากพูดถึง ซึ่งถือได้เลยว่าเป็นประวัติศาสตร์อันดำมืดของแฟรนไชส์นี้เลยก็ว่าได้ โดยเรื่องราวทั้งหมดของผมนั้นจะเริ่มต้นขึ้นในปี 1999 มนุษยชาติผมได้ทำการก้าวสู่ศตวรรษใหม่ ซึ่งประจวบเหมาะกับช่วงเวลานั้นนะผมกันดั้มนั้นก็ได้ฉลองครบรอบ 20 ปีพอดี ทางบันไดนัมโคนะผมจะได้ทำการฉวยโอกาสนี้ในการเปิดโปรเจกต์กันดั้มฉลองครบรอบ 20 ปี ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะผมก็ได้มีผลงาน 2 เรื่องออกมา 1 นะครับผมนั่นคือ Turn A กันดั้มด้วยดีไซน์กันดั้มที่สุดแปลกประหลาดแหวกแนวด้วยหนวดใหญ่ของ Turn A ซึ่งเป็นการท้าทายรสนิยมของผู้ชมบางส่วนในยุคนั้น พร้อมกับทำการเกริ่นนำอย่างเท่ๆเลยนะผมว่านี่คือกันดั้มที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว พร้อมกับท่า Moonlight Butterfly นะครับผมที่ยกระดับสเกลการต่อสู้ของกันดั้มลงไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งมันนั้นก็ได้ทิ้งรอยประทับที่สำคัญไว้ในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์และในขณะเดียวกันนะครับผมก็ได้มีผลงานอีกผลงานหนึ่งที่อยู่ในช่วงฉลองครบรอบ 20 ปีเช่นเดียวกัน ซึ่งผลงานนี้นะครับผมจะมีชื่อว่า G-Saviour มันนั้นได้กลายเป็นผลงานสุดหายนะที่ไม่อาจแก้ไขได้ ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับ Turn A นะผม Turn A นั้นจะ setting อยู่ในอนาคตอันห่างไกลนับพันปีหลังจากจักรวาล UC แต่ G-Saviour ผมได้ setting อยู่ในปี UC ที่ 0223 หลังจากที่ได้ผ่านยุครุ่งเรืองของศักราช UC แล้ว โลกนั้นได้เผชิญหน้ากับวิกฤตอาหาร และสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่จากสงคราม แม้ว่าสหพันธ์โลกนะผมจะได้ล่มสลายไปแล้วในปี UC ที่ 218 จากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับอาณานิคมอวกาศ โดยสหพันธ์โลกได้ล่มสลายไปนะผมก็ได้มีองค์กรใหม่ที่ทำการควบคุมโลกและอาณานิคมส่วนใหญ่ได้ก่อตั้งขึ้น ซึ่งองค์กรนี้ผมจะถูกเรียกว่าสภาแห่งชาติอาณานิคม สภาแห่งชาติอาณานิคมนั้นยังคงปกครองด้วยนโยบายกดขี่และรีดไถทรัพยากร โดยความหวังที่ตำนานรุ่นก่อนๆนะผมเคยสร้างเอาไว้ ที่หวังว่าจะนำพาให้เหล่ามนุษย์นั้นเข้าใจกัน มันนั้นก็ยังไม่สำเร็จเสียที เพราะว่ามันนั้นได้เผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมเดิมๆ และมันนั้นก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆ ในขณะเดียวกันนะผมก็ได้มีเด็กหนุ่มผู้ต่อต้าน และรวมไปถึง Mobile Suit ของพวกเขานะผมที่ไม่ยอมจำนนทำการลุกขึ้นมาพังงาดต่อสู้กับสภาแห่งชาติอาณานิคม โดยเรื่องราวภาพยนตร์เรื่องนี้นะผมมันจะเล่าเรื่องถึงเทคโนโลยีชีวภาพอันหนึ่งนะครับผมที่มันนั้นอยู่ในโคโลนีที่เป็นกลางไซส์8ไกอาซึ่งเทคโนโลยีชีวภาพนี้ผมสามารถเพิ่มผลผลิตทางอาหาร และรวมไปถึงแก้ไขวิกฤตอาหารได้ ซึ่งกองทัพของสภาแห่งชาติอาณานิคมหรือก็คือคอนเซนนะครับผมพวกเขานั้นต้องการที่ใช้ความอดอยากเพื่อควบคุมการเมืองและประชาชน ซึ่งพวกเขานั้นมองว่าเทคโนโลยีนี้นั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของพวกเขา ซึ่งโดยตัวเอกของทาง G-Saviour นะผมนั่นก็คือทางมาร์คเคอร์เลนอดีตทหารของสภาแห่งชาติอาณานิคม เขานั้นได้ถูกดึงเข้าสู่สงครามแย่งชิงเทคโนโลยีนี้ หลังจากที่เขานะผมได้พบกับทางซินเทรีย ซึ่งเธอนะผมเป็นนักวิทยาศาสตร์สาวที่วิจัยเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพนี้ ซึ่งเขานะผมก็ได้ถูกกองทัพสภานั้นทำการจัดฉากใส่ร้าย สุดท้ายนะผมทางมาร์คเคอร์เลนนั้นจะได้ทำการขึ้นขับ G-Saviour เพื่อต่อสู้กับระบอบเผด็จการของสภา และทำการปกป้องอิสรภาพของโคโลนีไกอา ซึ่งฟังจากโครงเรื่องโดยรวมนะผมพูดได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นั้น setting มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นนะครับผม แต่มันน่าจะนำเสนอโทนโศกนาฏกรรมของจักรวาล UC ที่มันดูเสื่อมโทรมและหนึ่งในฐานะโปรเจกต์ครบรอบ 20 ปีของกันดั้มนะครับผม ทางบันไดนั้นเริ่มวางแผนในการพัฒนา G-Saviour ตั้งแต่ปี 1995 พร้อมกับแผนการตลาดแบบครบวงจรนะผมทั้งโมเดล DVD แผ่นเกมละครวิทยุเพลงประกอบอะไรอีกมากมาย ถึงแม้จะลงทุนด้านนี้ไปมากมายนะผม แต่ว่าตัวภาพยนตร์นั้นกลับมีงบประมาณเพียงแค่ 5 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมาก โดยงบประมาณที่จำกัดนี้เองครับผมทำให้ G-Saviour นั้นล้มเหลวในทุกด้าน ตั้งแต่นักแสดงที่ดูแข็งทื่อ โครงสร้างการเล่าเรื่องที่ยากจะอิน และรวมไปถึงฉากที่ดูราคาถูกไปหน่อยนะครับผม เช่น การที่พวกเขานะผมไปยืมชุดทหารจากกองถ่าย Starship Trooper มา แม้ว่า CG Mobile Suit จะไม่แย่นะผมสำหรับยุคนั้น แต่งบประมาณที่ค่อนข้างน้อยนะผมทำให้ฉากต่อสู้ที่ดูจะเป็นจุดเด่นนั้นมีน้อยส่งผลให้ภาพยนตร์ฉบับคนแสดงเรื่องแรกของกันดั้มผมกลายเป็นผลงานระดับเกรด B ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นั่นเอง ซึ่งผลงานครบรอบ 20 ปีที่ดูราคาถูกเช่นนี้นะผมทำให้แฟนๆกันดั้มและสื่อนั้นทำการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งทางบันไดนะผมจำเป็นที่ต้องทำการเก็บ G-Saviour นั้นเข้าสู่หอจดหมายเหตุแบบไม่พูดถึงมันอีกเลย โดยในงานจัดแสดง Mobile Suit Gundam นะครับผมอย่างเป็นทางการก็ไม่มี G-Saviour รวมอยู่ด้วย ซึ่งทางโปรดิวเซอร์ของโปรเจกต์ UC Next 100 นะผมอย่างคุณนาโอฮิโร่โอตากะเขานะผมก็ได้พูดถึงผลงานในจักรวาล UC ถึงเพียงแค่ปี UC 203 เท่านั้น หรือก็คือ gaia gear และไม่เคยเอ่ยถึง G-Saviour อีกเลย ซึ่ง G-Saviour อยู่ในปี UC 223 นะครับผม ซึ่งทำให้ G-Saviour ผมค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำแต่อย่างไรเสียก็ตามนะผมนั้นได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าบันไดนะผมได้วางแผนสำหรับ G-Saviour นี้เนี่ยเป็นการตลาดแบบครบวงจรเลย ไม่ใช่เพียงแค่แต่ภาพยนตร์เท่านั้นนะครับผมทั้งมังงะนิยายละครวิทยุโมเดลก็ได้ถูกคลอดออกมาในช่วงเวลาใกล้ๆกัน ถึงแม้ว่าสำหรับ G-Saviour นะผมจะล้มเหลวในฐานะภาพยนตร์แต่ว่านิยายละครวิทยุที่บันไดผลิตขึ้นมานี้นั้นถือว่าเป็นการเติมเต็มรายละเอียดที่ขาดหายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมนิยาย 2 เล่มที่มาจากทางชวยฉะนั้นทำให้การเล่าเรื่องของ G-Saviour นะผมดูสมบูรณ์และลงลึกได้ถึงจิตใจของตัวละครมากยิ่งขึ้น และรวมไปถึง setting นะครับผมในหน้าสุดท้าย ซึ่งตารางนี้ผมก็ได้แสดงอย่างเป็นทางการยืนยันการล่มสลายของทางสหพันธ์โลกใน UC 218 และรวมไปถึงโศกนาฏกรรมของมนุษยชาติที่ไม่อาจเข้าใจกันได้ ซึ่งหลายคนนะผมก็ได้พิจารณาแล้วว่าในนวนิยาย 2 เล่มนี้ครับผมการออกแบบตัวละครในนวนิยายนี้มันดูดีกว่านักแสดงจริงหลายเท่า ซึ่งหลายคนนะผมก็ถึงขนาดบอกได้เลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่า G-Saviour นั้นได้ถูกออกแบบมาเป็นภาพยนตร์แอนิเมะและใช้การออกแบบแบบตัวละครในนิยายแล้วก็เผลอๆว่าไม่แน่ G-Saviour นั้นอาจจะเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ แต่การที่มันอยู่ในสถานะภาพยนตร์คนแสดงนะครับผมทำให้มันนั้นได้ถูกเก็บซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์อันดำมืดอย่างเป็นทางการ แต่ถึงกระนั้นเองผม G-Saviour นั้นก็ยังไม่ถูกลืมเสมอไป เพราะว่าในปี 2013 นะครับผมในแอนิเมชันอย่างทาง Gundam Build Fighter นะครับผมก็ได้นำ Mobile Suit สีขาวอย่างทาง G-Saviour นั้นกลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าจะโผล่มาเพียงแค่แป๊บเดียวก็ตามนะแต่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของตัวตนของมันต่อสายตาชาวโลก โดย gunpla ของทาง G-Saviour นะผมปรากฏตัวครั้งแรกในปี 2000 โดยมันนั้นชื่อโมเดลว่า G-Saviour รหัส HGGS01 โดยตัวกล่องนะผมได้ออกแบบตามสไตล์ HGUC แบบคลาสสิก โดย setting เรื่องในปี UC 223 หรือคือใน G-Saviour นะครับผมแนวคิดเรื่องกันดั้มนั้นดูเหมือนจะหายไปแล้วเหลือแต่เพียงแค่ตัว G เท่านั้นนะครับผมและตัวอักษร G ใน G-Saviour นะผมยังสื่อถึงว่ามันนั้นเป็น Mobile Suit รุ่นที่7นะผมในตระกูลเซเวียที่พัฒนาโดยกลุ่มต่อต้านสภาอย่างกลุ่มอิลูมินาติซึ่งคำว่าตัว G นะผมก็จะสะท้อนถึงกันดั้มได้อีกด้วยโดยการออกแบบ G-Saviour นะผมก็จะเป็นผลงานของคุณคูนิโอโอคาวาระโดยใช้การออกแบบเฉพาะตัวนะผมที่มีลักษณะคล้ายๆกับ F91 และขาที่เต็มไปด้วยสไตล์แบบ G Unit นะผมทำให้สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างศตวรรษเก่าและศตวรรษใหม่โครงสร้างที่ลดน้ำหนักของตัวหุ่นลงมันสามารถปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้หลากหลายชุดนะครับผมเพื่อรับมือกับหลายสถานการณ์แถมยังมีตัวขับเคลื่อนนะครับผมที่มีพลังงานสูงให้ประสิทธิภาพที่น่าทึ่งอีกด้วยแต่อย่างไรเสียก็ตามนะครับผมหน้าจอแบบ360องศาได้หายไปแล้วนะมันนั้นได้กลับสู่หน้าจอแบบช่วงสงคราม1ปีและเรื่องราวของทาง G-Saviour นะผมมันนั้นมีช่องว่างระหว่างช่วงเวลาที่ชัดเจนมากกับช่วง UC 100 ปีแรกที่เราคุ้นเคยกันนะครับผมซึ่งต้องบอกได้เลยครับผมว่าในยุคของ G-Saviour นี้นะในยุคที่หลังจากสหพันธ์ได้ล่มสลายนะผมเทคโนโลยีบางอย่างนี้ได้หายสาบสูญนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาพยนตร์นะผมได้ระบุว่า Mobile Suit ในตระกูลจิมนี่ซึ่งรุ่นสุดท้ายในตระกูลจิมนะผมก็คือ RGM 196 Freedom ซึ่งมันได้หยุดพัฒนาไปแล้วในปี UC 196 โดยในโมเดลของทาง G-Saviour นะผมที่มันใช้รหัสว่า GS01 นี้ซึ่งก็คาดเดาได้เลยว่าทางบันไดนั้นก็มีแผนที่จะทำการออกอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับผมสำหรับ Mobile Suit อื่นหรือไม่ก็ทาง Mobile Suit G-Saviour แต่มันนั้นอาจจะไม่มีวันได้เกิดขึ้นจริงนะครับผมเพราะว่าภาพยนตร์นั้นมันได้ล้มเหลวอย่างไรเสียก็ตามนะผมในนิตยสาร Hobby Japan เมื่อปี 2000 นั้นก็ได้มีการแสดงนะผมถึงโมเดลคุณภาพสูงของทาง G-Saviour อีกด้วยซึ่งในนิตยสารนะครับผมก็ได้มีการคาดเดาได้เลยว่าทาง G-Saviour คุณภาพสูงเนี่ยผมอาจจะมีสเกลถึง1:72 เลยทีเดียวแต่อย่างไรเสียก็ตามนะผมอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าทางบันไดนี้ได้เตรียมผลิตภัณฑ์ไว้ว่ามายสำหรับทาง G-Saviour ซึ่งย้อนกลับไปในวันที่ 4 มีนาคมปี 2000 นะผมทาง Sony PS2 นั้นได้ทำการเปิดตัวและในเดือนกันยายนปีเดียวกันนะผมทางบันไดนั้นก็ทำการเปิดตัวเกมกันดั้มเกมแรกบนเครื่อง PS2 ด้วยนะซึ่งนั่นก็คือเกม G-Saviour นั่นเองครับผมโดยทาง G-Saviour ได้ทำการใช้ประโยชน์จากประสิทธิภาพของ PS2 และข้อมูลจากโมเดลจากภาพยนตร์นะครับผมซึ่งทำให้กราฟิกของทางเกม G-Saviour นะผมมันนั้นดูโดดเด่นจากเกม PS2 ในรุ่นแรกมากด้วยการเคลื่อนไหวอันลื่นไหลนะผมของทาง Mobile Suit แต่เนื่องจากว่าความล้มเหลวทางภาพยนตร์อีกแล้วนะผมทำให้เกม G-Saviour ก็อาจจะไม่เป็นที่พูดถึงมากนะมันนั้นอยู่แค่ในความทรงจำของคนส่วนน้อยเท่านั้นโดยเรื่องราวในเกมนะผมมันนั้นจะไม่ได้ยึดตามหลักภาพยนตร์นะผมแต่ว่ามันน่าจะเป็นถือว่าเป็นภาคต่อทางภาพยนตร์นั่นเองโดยในภาพยนตร์นะผมมันนั้นได้เซตอยู่ในปี UC 223 ค่อนไปทาง UC 224 นั่นเองครับผมและในเกมนี้ก็จะเป็นการขยายบทนะครับผมในช่วงปี UC 224 โดยในเกมผมจะเล่าถึงกองทัพสภาแห่งชาติอาณานิคมหรือคอนเซนนะครับผมที่ได้พ่ายแพ้ไปในภาพยนตร์แต่ก็ยังไม่ได้ยอมจำนนนะครับผมพวกเขานั้นเริ่มโครงการ Project Raven ในอีก1ปีถัดมาซึ่ง Project Raven นี้ผมทางกองทัพคอนเซนนั้นพยายามใช้ Mobile Weapon ซึ่งเป็นอาวุธใหม่นะครับผมที่ขับเคลื่อนด้วย AI แทน Mobile Suit และ Mobile Armor นั่นเองเพื่อที่จะทำการครอบครองวงโคจรของโลกโดยผู้เล่นนะผมจะได้รับบทเป็นทางลีดฟ็อกนักบินมือหนึ่งของกลุ่มอิลูมินาติทำการขับ G-Saviour นะผมทำลายแผนการร้ายของกองทัพคอนเซนโดยในช่วงต้นนะผมหลังจากได้พ่ายแพ้ในศึกใหญ่นั้นตัวเอกนะผมจะได้ทำการอัปเกรดเครื่องกลายเป็นเครื่อง G3 Savior เพื่อเผชิญหน้ากับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายซึ่งเครื่อง G3 Savior นะผมเป็นโมเดลที่มีคุณภาพสูงเป็นอย่างมากซึ่งออกแบบโดยทางคุณคุนิโอโอคาวาระที่มีใบหน้าดุดันและเกราะที่แข็งแกร่งและอุปกรณ์ที่ดูแปลกตาที่น่าสนใจ ซึ่ง G3 Savior นะผมมันจะมีกลิ่นอายแบบ Mobile Suit ดั้งเดิมมากกว่า G-Saviour ปกตินะ ซึ่งหลายๆคนที่เคยเล่นเกมนี้นะผมก็จะคิดได้เลยว่าเนื้อหาในเกมนี้นะมันดูยิ่งใหญ่กว่าในภาพยนตร์เสียเหลือเกิน และเมื่อถึงบทสุดท้ายของเกมนะครับผมเมื่อ Project Raven นั้นได้ล่มสลาย ทางสภาคอนเซนต์นั้นได้ล่มสลาย เรื่องราวของ G-Saviour นั้นก็ได้ปิดฉากลงในปี UC 225 แต่เมื่อมองย้อนกลับไปนะผมถึงแม้ว่า G-Saviour นั้นจะกลายเป็นโปรเจกต์ครบรอบ 20 ปีที่เต็มไปด้วยความน่าเสียดาย และก็ได้ถูกฝังลืมไปในประวัติศาสตร์ไปแล้ว ถือว่าเป็นจุดจบอันดำมืดนะผมของทางจักรวาล UC แล้ววันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ